ผักตลาดนะกำห้าวอย่างนี้กำละสิบบาท พอเขามีพื้นที่เขาก็อยากปลูกเนาะพี่น้องจ้ะ ความสุขอยู่ที่พื้นดิน ไม่มีดินพื้นใด
เอาเอาเอา
สุขใจที่อยู่บ้าน
แม่
เกษตรกร ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงพี่คะบ้านนี้โอ้ยอยากกินยังก็ทำเองด้วยมือ มันก็อร่อยเด้อพี่น้องปลอดสารพิษอีก พี่น้องมันบอกว่าคือว่าหาต้นไม้มาปลูกในน้องมนต์
ยังก่อนพี่น้อง
พี่ค่ะ
รอรอเวลาก่อน
พี่ค่ะ
เอา
หอมมันหอมป้อมหน่อยเด้นี่
ให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ดูพี่น้อง สุดยอดเลย
ห้าบาทได้นี่
อ่าคือได้หลายทีเนี่ย
ก็ไม่รู้ ก็ถึงบอกแล้วจะไปปลูกทำไมก็ถึงบอกแล้วจะไปปลูกทำไม
เอ่อ
บางหนึ่งมีบาง